สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะทุกคน น้องเตงขอขาด <coughs> วรรคขาดตอนนะคะของเรื่องคลิปไปแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ทำไมถึงเว็บพนัน ทำไมมันถึงขึ้นมาเต็มช่องขนาดนี้ แล้วหนูก็คิดว่ามันมีแค่ช่องหนูอะ แล้วมันมีก็ช่องของคนอื่นด้วย แล้วหนูก็เจอคำถามมากมายเลยว่า หนูอะไปโปรโมทเว็บพนันให้เขาเหรอเงี้ย คือตอบว่าหนูไม่เลย หนูไม่ได้ทำหรือหนูไม่ได้โปรโมทอะไรเลยในการเรื่องของเว็บพนันอะไรเลยนะคะ ซึ่งใน ณ ปัจจุบันเนี้ยในคลิปที่ผ่านมาหรือว่าหนูเองก็ตกใจเหมือนกัน หนูกำลังไปอ่านเม้นต์อยู่ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยมันเจอแบบเม้นต์พวกเว็บพนันแบบเว็บอะไรขึ้นมาเยอะมากๆเลย แตกดี แตกจริง ได้เงินจริง ถอนได้จริงอย่างเงี้ย คือหนูก็งงว่า ตอนแรกหนูก็สงสัยว่า เอ๊ะ เขาแบบเม้นต์มากวนช่องหนูหรือเปล่า แล้วพอหนูลงคลิปถัดมา หนูก็เลยไปลบเม้นต์พวกนั้นออกไป บล็อกด้วย แล้วก็ทีเนี้ยมีมาใหม่อีก มาแบบเรื่อยๆเลย แบบว่ามาเม้นแบบตีแตกจริง คือมันเม้นแบบเดิมอะ แล้วมันก็เป็นการที่แบบโปรโมทเลย แบบหนูก็เลย แล้วจากนั้นก็มี FC มาถามหนูว่า ตุ๊กตา ทำไมหนูทำอย่างเงี้ย บอกว่ามันผิดกฎในประเทศไทยนะ ที่แบบจะมาโปรโมทเว็บพนันแบบเนี้ย หนูเลยคิดในใจว่า หนูทำอะไร หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ หนูยังไม่ได้โปรโมทอะไรให้ใครเลย คือหนูไม่ได้โปรโมทอะไรให้ใครเลยค่ะ ใช่ เว็บพนงพนันคือเรื่องพวกเนี้ยหนูไม่เอา หนูไม่รับอยู่แล้ว คือเวลาที่หนูไปงานถ่ายงานอะไรอะ หนูก็จะไปกับอาจารย์ งานกับอาจารย์แบบนี้มากกว่า ซึ่งหนูไม่เคยรับงานแบบนี้เลยใน YouTube หนูไม่เคยเลย แต่ถ้าเป็นในแบบ TikTok เนี่ยก็จะแบบมีงานทั่วๆไป แบบงานโปรโมทสินค้าแบบเงี้ยมากกว่าค่ะ สินค้าก็จะเป็นพวกสบงสบู่ คงครีม อันเนี้ยพวกนี้มากกว่า แต่ถ้าเป็นแบบพวกเว็บพวกอะไรอย่างเงี้ย คือหนูไม่รับอยู่แล้วค่ะ ใช่ ขนาดบางทีแบบมีการแบบโปรโมทเรื่องของการเรียนที่แบบไปเรียนต่อทุนเรียนต่อต่างประเทศนะ หนูยังไม่กล้ารับเลยค่ะ เพราะว่าหนูเองก็กลัวด้วย เพราะว่าคือเราไม่รู้ที่มาที่ไป อีกอย่างก็ไม่ใช่คนในประเทศนี้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มี FC บางคนบอกว่า เนี่ยถ้าแบบมาแบบคนมาเม้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย แบบเขามาเม้นพวกการพนัน มาเม้นแบบทำให้แบบมันเสียหายในคลิปของเรา ใช่ค่ะ มันทำให้เสียหาย แล้ว FC ก็จะงงว่า เอ๊ะ น้องตุ๊กตาแบบ นั่นแหละ หนูก็เลยอยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูไม่ได้รับงานเรื่องเว็บพนัน การโปรโมทเว็บพวกนี้เลย ซึ่งมันเกิดขึ้นเอง ซึ่งมันไม่ใช่แค่คลิปหนูนะคะ มันมีคลิปของคนอื่นด้วยที่แบบเขาไปเม้นแบบเนี้ย คล้ายๆเหมือนกำลังหาแบบลูกค้าที่แบบชอบเล่นการพนันเงี้ย แล้วหนูก็คิดในใจว่าหนูไม่ได้แบบ นั่นแหละค่ะ ซึ่งคลิปนี้หนูเองก็ออกมาตั้งใจที่จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังว่าหนูไม่ได้รับงานโปรโมทอะไรเลย และหนูไม่รู้ว่าทำไมต้องมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ จริงๆ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <sighs> ก็ทุกคนก็อย่าไปหลงเชื่อหรืออย่าไปสมัครละกันนะคะ เพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเนี่ยหนูอะเพิ่งกลับมาจากข้างนอกใช่ไหมคะ ได้หมวกมาใหม่ หนูอะเพิ่งกลับมาจากข้างนอก กลับมาจากข้างนอกแล้วหนูมาเจอแบบมาอ่าน หนูกำลังนั่งอ่านเม้นต์อยู่ กำลังตอบเม้นต์อ่านเม้นต์อยู่ ในคลิปที่ผ่านๆมาแหละ กำลังตอบเม้นต์ในเพจอะไรต่างๆ หนูก็มองว่า อ้าว ทำไมมันมีเม้นต์เนี้ย อ้าว แล้วอยู่ๆมีคนทักมาบอกว่า น้องตุ๊กตาทำผิดกฎหมายนะ ที่แบบไปโปรโมทเว็บพนันอย่างนั้น หนูเลยคิดในใจว่า หนูโปรโมทอะไร หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย หนูยังไม่ได้รับงานอะไรเลยใน YouTube แล้วทีเนี้ยก็เลยมีเม้นต์ ก็เลยแบบ หนูก็เลยเข้าไปดู คือมันมีมาอีกแล้วอะ คือหนูเจอก่อนหน้านั้นในคลิปก่อนๆใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูไม่คิดว่าเขาจะเม้นต์มาอีกรอบอะ นั่นแหละ แล้วสรุปเขาก็เม้นต์มาอีกรอบ แล้วหนูก็เลยคิดในใจว่า คือมันไม่ใช่แล้วแหละ หนูก็เลยต้องแบบออกมาพูดให้ FC เข้าใจว่า คือหนูไม่ได้รับงานแบบนั้นนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงเนี้ยคือบางทีมันแปลกๆนะ มันจะมีช่วงนึงว่า เฮ้ย ทำไมคนได้เบอร์โทรหนูไปอย่างเงี้ย ซึ่งเบอร์โทรหนู หนูก็ไม่ได้แบบให้ใครมั่วๆ หรือให้ใครง่ายๆ น้อยมากที่แบบคนจะรู้เบอร์โทรหนูอะ แล้วบางคนก็โทรมาบอกว่า หนูอะมีพัสดุแบบตกค้างนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบหนูอะค้างค่าอินเทอร์เน็ต ช่วยส่งอะไร ส่งวีซ่าหรือแบบส่งบัตรประชาชนมายืนยันว่าคือคุณจริงๆใช่ไหม แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน หนูก็เลยงง เอ๊ะ ตอนนั้นหนูก็คิดสงสัยแล้วว่า หนูอะไปค้างค่าอินเทอร์เน็ตจริงๆหรือเปล่า หนูคิดว่าอินเทอร์เน็ตหนูก็เพิ่งจ่ายไปช่วง 15 วัน 14 วันที่แล้ว 2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วหนูแบบค้างค่าเน็ตหรอ อย่างเงี้ย คือปกติมันก็จะแบบ DTAC อะไรเตือนมาใช่ไหมคะ คือหนูก็เลยต้องแบบ บางทีถ้าหนูจะจ่ายตังค์ หนูต้องเข้าไปดูเบอร์โทรตรงที่จะเติมเงินว่า อ๋อ นี่นะ คือแบบต้องเติมตรงจุดนี้นะ บางทีเขาก็โทรมา บางทีก็แบบมีเบอร์แบบโทรมา แล้วเบอร์โทรอะ บางทีอะหนูคิดว่าเบอร์โทรศูนย์ DTAC มันยาวขนาดนี้เลยเหรอ ทุกคนเข้าใจไหมคะ บางทีอะ DTAC เบอร์โทรมา หนูคิดว่าเบอร์โทรเขายาวขนาดนี้เลยเหรอ คือเบอร์โทรมันยาวมาก หนูคิดว่าตั้งแต่หนูใช้เบอร์มา ตั้งแต่เบอร์ไทยเบอร์ลาวอย่างเงี้ยมา หนูไม่เคยเจอเบอร์ที่แบบมันยาวขนาดนี้เลย หนูเลยคิดว่า โอ้โห สมัยนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆ บางคนที่แบบพัสดุตกค้างหรือแบบแจ้งตำรวจจับอย่างเงี้ย บางคนก็กลัว บางคนก็รีบโอนตังอะไรไปให้เลยทันทีนะคะ หนูก็เลยคิดในใจว่า บางทีคนเราจะเชื่ออะไรเงี้ย คือแบบมันต้องตรวจสอบดีๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือหนูก็เคยแบบ call center หรือเปล่าเขาเรียก ที่แบบ พวกนักต้มตุ๋นพวกเนี้ยโทรมาเนี่ยต้องระวังนะคะ คือบางทีจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมเขาได้เบอร์มา คือเวลาที่เราลงสมัคร หรือเวลาที่เราโหลดแอปอะไรมาก็ตามที่แบบมันมีกรอกข้อมูลว่าเราต้องใส่อีเมลและเบอร์โทรลงไปอ่ะ อันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนที่ว่าเขาอาจจะรู้ข้อมูลของเราได้ คืออาจจะรู้เรื่องของอีเมลของเรา แล้วที่สำคัญคือรู้เบอร์นี่แหละ แล้วอีกอย่างเบอร์อะเราก็ไม่รู้ว่าเราไปผูกติดกับอะไรบ้าง บางคนก็ผูกติดกับธนาคารนั่นนู่นนี่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องระวัง คือหนูเห็นข่าวช่วงหนึ่งแม่ก็บอกตลอดว่า เวลาให้เบอร์โทรใครก็ระวังด้วย เวลาที่จะเอาอะไรไปเงี้ย เพราะว่าไม่รู้เนาะ บางทีแบบเบอร์โทรเราเอาแบบอาจจะทำนู่นนู่นนู่นนี่นี่ <coughs> แม่ก็เตือนหนูตลอดว่าเวลาไปไหนมาไหนก็ระวังอย่างเงี้ย หรือว่าเวลาจะให้เบอร์โทรที่อยู่ใครก็ระวัง เพราะว่าหนูทำจุดนี้มันเป็นที่เปิดแล้วคนก็จะรู้หนูง่าย ใช่ค่ะ คือบางที FC ก็บอกว่าน้องตุ๊กตาทำไมแบบโกหก FC ว่าหนูอะตอนนี้อยู่ที่นี่ตอนนั้นอยู่ที่นั่นอะไรประมาณนี้ คือทุกคนค่ะ บางทีบางคลิปอะมันเป็นคลิปที่แบบเคยถ่ายไว้แล้ว แล้วแบบหนูนำมาลงทีหลังอย่างเงี้ย กว่าจะตัดกว่าจะลงกว่าจะอัพอย่างเงี้ย บางทีมันก็ใช้เวลา บางทีมันก็ไม่ทัน หรือมันไม่สะดวกในตอนนั้นที่จะลงตอนนั้น <coughs> แล้วพอหนูลงไปในวันนี้ แต่เป็นคลิปที่หนูถ่ายวันก่อนละ ถ่ายตั้งแต่วันมะรืนหรืออะไรเงี้ย วันก่อนๆ 2-3 วันที่แล้ว แล้วก็เอามาลงวันนี้ บางคนก็จะว่า เอ๊ะ น้องตุ๊กตาทำไมโกหก FC ว่าหนูไปอย่างเงี้ย คือที่จริงจริงๆหนูมันเป็นคลิปที่ผ่านมาไงคะทุกคน แล้วบางทีบางอย่างอะหนูไม่สามารถที่จะบอกให้ทุกคนรู้ได้ว่า คือนอกจากคนที่เราอยู่ด้วยหรือแบบเพื่อนหรือพ่อกับแม่ครูบาอาจารย์เงี้ย แล้วหนูไม่สามารถที่จะบอกให้ทุกคนเลยอะรู้ได้ว่าหนูกำลังอยู่ตรงนี้นะ หนูกำลังทำอย่างนี้อยู่นะ คือมันก็เป็นอันตรายต่อตัวเองอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนูก็เป็นผู้หญิงด้วย ถึงหน้าตามันไม่ได้สวยก็ช่างแหละ ถึงหนูไม่ได้มองว่าตัวเองสวยหรือแบบคนต้องมาตามจงตามจีบ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่หนูแค่แบบเป็นห่วงความปลอดภัย แล้วแม่ก็เป็นห่วงเรื่องจุดนี้ด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่า call center ก็โทรมา แล้วบางทีก็มีเว็บพนันมาเม้นในคลิปแบบโปรโมท แต่หนูไม่ได้โปรโมทอะไรค่ะ ทุกคนต้องระวังด้วย แล้วมันก็เป็นผลเสีย มันก็เป็นผลเสียต่อคลิปต่ออะไรด้วย แล้วแบบหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ที่ออกมาวันนี้คือแบบอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่า คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หนูแบบไม่ได้แบบไปรับพวกไอ้นั่นมาเลย รับงานแบบนั้นมาเลยค่ะ จริงๆค่ะ พี่ๆ FC ก็ต้องระวังด้วยนะ ระวังแบบหลงไปแอดตรงไปหาเขาไม่ได้นะคะ เว็บพนันนะ คือมันมีข่าวช่วงหนึ่งใช่ไหม แต่มันก็นานแล้วแหละ แต่มันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบเคยมีข่าวว่า คนที่แบบเขา อันนี้ขออนุญาตไม่โยงว่าประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเคยมีข่าวที่แบบว่าติดการพนันเว็บพนันจนเกินไปเนี่ย พวกออนไลน์เนี่ยแหละ สิ่งสำคัญในช่วงเนี้ย การหาเงินของแต่ละคนมันก็มีหลายวิธีเนาะ แต่บางทีที่ผิดๆมันก็มี ใช่ค่ะ หนูไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายไหม แบบเอามาเม้นแบบในช่องแบบอะไรอย่างเงี้ย มันผิดกฎหมายหรือเปล่า หนูไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายประเทศไทยหรือเปล่า กับเว็บแบบนี้อะค่ะ ใช่ แล้วมันก็แบบมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าคนเขาติด แล้วก็แบบติดการพนันมาก แล้วทีเนี้ยก็ มันเว็บการพนันมันก็ผูกติดกับธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ บางทีมันก็ดูดเงิน ไม่รู้ว่าดูดวิธีไหนแหละ แต่มันมีข่าวไง ดูดเงินจากธนาคารไปจนหมด หรือว่าหลอกให้โอนตังไปเพื่อที่จะถอนตังอย่างเงี้ย คือบางคนบอกว่าต้องเติมอีก สมมติว่ามีเงินเล่นการพนัน มันอาจจะได้จริงแหละ มันก็จะหลอกล่อเราก็ไม่รู้เนาะ ใช่ค่ะ แบบเช่น เราได้ประมาณ 500 หรือแบบ 1,000 อยู่ในนั้น หรือว่าประมาณ 2-3 พัน แต่เขาบอกว่า กรุณาโอนมา 500 เพื่อที่จะรับการโอนถอนเงินออกอย่างเงี้ย ถอนตังอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันก็จะหลอกล่ออย่างเงี้ยค่ะ บางคนนี่ก็แบบโมโหเล่นการพนันแล้วก็เติม เติม เติม เติมไปแล้วมันก็เสียแบบโมโหแบบเติมมากกว่าเดิมอย่างเงี้ย บางคนก็แบบเป็นหนี้จนแบบไม่รู้ว่าไม่มีทางออกก็ฆ่าตัวเองตายอย่างเงี้ย มันก็แบบฆ่าตัวเองตายไม่พอ ใช่ ฆ่าตัวเองตายไม่พอแล้วก็ทิ้งภาระหนี้ให้กับลูกเมีย หรือบางทีก็ยิง บางทีก็แบบฆ่าคนแบบคนในครอบครัวไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันมีข่าวแบบนี้หนูก็รู้สึกกลัวๆเหมือนกัน ใช่ ยิ่งแบบให้หนูมารับนี่ไม่รับเลยเรื่องแบบนี้นะคะ ก็บอกให้พี่ FC เข้าใจไว้ เพราะว่าหนูไม่อยากให้พี่ FC เข้าใจหนูผิดนะคะ หนูไม่รู้ว่าถ้าเป็นกฎหมายไทยมันผิดหรือเปล่าเนี่ย แต่หนูก็เห็น FC บางคนบอกว่า หืม แบบนี้นะ แบบไอ้พวกนี้นะไม่ดีเลย แบบต้องเอาตำรวจไปแจ้ง แบบเอาแบบตำรวจไปคุมอะไรเงี้ย คือหนูบางคนก็รู้ไงว่า อ๋อ มันเป็นแบบพวกเว็บการพนันแบบเถื่อนๆนะ แบบมาแบบเนี้ย ใช่ แต่ FC บางคนก็ไม่รู้ไง บางคนก็เข้าใจผิดไงว่า เออ ตุ๊กตาไปโปรโมทเว็บอะไรเงี้ย ไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่เลย ถ้าคลิปนี้น้องเตงพูดอะไร น้องเตงขอโทษด้วย ถ้าน้องเตงพูดอะไรแบบมันไม่ดีไม่เพราะ มันไม่ถูกต้อง น้องเตงกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่คลิปนี้ตั้งใจออกมาพูดแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวขอตัวไปละ หนูได้หมวกมาใหม่ด้วย ตะเดม แบบนี้ก็เท่ดี หรือแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหมวก หนูไม่ค่อยใส่หมวก เพราะ FC ถามทำไมน้องตุ๊กตาไปไหนไม่ค่อยใส่หมวก หนูแค่มองว่าหนูใส่หมวกไม่สวย <laughs> บางคนบอกว่าเธอไม่ต้องเอาความสวยหรอก เธอเอาความร้อนมากกว่า เดี๋ยวหน้าเธอจะดำอย่างเงี้ย แต่ความเป็นจริงก็ต้องระวัง แต่ถ้าใส่อย่างเงี้ยล่ะ พ่อหนูชอบใส่อย่างเงี้ย พ่อหนูใส่อย่างเงี้ย พ่อหนูเวลาทำงาน พ่อจะใส่อย่างเงี้ย ใช่ แล้วแม่ก็จะถามว่าใส่เพื่ออะไร ใส่เพื่อปกปิดข้างหลังง่อนเบาะ หรือว่าใส่ปกปิดข้างหน้าอะไร เนี่ยแม่ก็จะถามพ่อประมาณนี้ค่ะ ใช่ <laughs> อ่ะ ตลกตะแลง ตลกตะเล็ก ตลกไปบ้างเล็กๆน้อยๆก่อนจากกันไปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ห้ามกดข้ามโฆษณาคลิปของน้องตุ๊กด้วยนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้นะคะ สู้ๆในการเรียนไทยต่อไปนะคะ และอีก 2 ปีก็จบแล้วค่ะ สู้ๆ keep going.
You too and me. โอเค บ๊ายบาย Goodbye, see you again.